อวสานร้านอาหาร คนทำทยอยเซ้ง คนเจ๊งทยอยขาย เกลียดใครแนะนำให้เขาไปเปิดร้านอาหาร เป็นวาทกรรมที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ของร้านอาหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างชัดเจน จากธุรกิจที่เคยเป็นเส้นเลือดฝอยของเศรษฐกิจ SME กลับกลายเป็นสนามรบที่ผู้ประกอบการต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด ท่ามกลางยอดขายที่ดิ่งเหว ต้นทุนที่สูงปรี๊ด และการปิดกิจการอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางผู้เล่นเยอะผู้รอดน้อย กลายเป็นเรื่องจริงที่ต้องยอมรับอย่างนั้นหรือ เรียกได้ว่าจากความฝันของคนรักการทำอาหาร กลายเป็นความจริงอันโหดร้ายของธุรกิจที่แข่งขันสูงที่สุดในประเทศ และไม่ว่าใครที่ตกงานเกษียณอายุทำอาหารอร่อย หรือแค่อยากมีรายได้เสริมต่างมองร้านอาหารเป็นธุรกิจที่เข้าไปก่อนแล้วค่อยศึกษาทีหลัง เข้าทำนอง เห็นคนอื่นทำได้ก็คิดว่าทำได้เหมือนกัน แถมยังมีความเชื่อที่ว่าทำอาหารอร่อยยังไงก็ขายได้ ต่อด้วยยังไงคนก็ต้องกินทุกวัน ล้วนเป็นคำพูดซ้ำๆที่ปั่นหัวคนทำร้านอาหารในยุคหลังๆ ในการหาเหตุผลเพื่อเข้าวงการ แต่ในยุคปัจจุบันที่การแข่งขันสูงกว่ารสชาติอาหารสิ่งที่ขาดไม่ได้อาจไม่ใช่สูตรลับในครัว แต่อยู่ที่สูตรรอดในธุรกิจต่างหากผม X ในรายการ ThaiFranchise Today จะเล่าให้ฟัง ตัวเลขทางเศรษฐกิจสะท้อนปัญหาร้านอาหารอย่างชัดเจน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่ามีร้านอาหารและเครื่องดื่มทั่วประเทศกว่า เจ็ดแสน แห่ง ซึ่งยังไม่นับรวมร้านอาหารประเภทอื่นๆ ที่เป็นร้านข้างทาง รถเข็นไม่มีหน้าร้าน ร้าน food truck และร้านรูปแบบ Ghost Kitchen และถ้าเจาะไส้ในมาดูมูลค่าตลาดร้านอาหารบ้านเรานะครับ หกแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท เติบโตเพียง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่ำกว่าที่คาดการณ์ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือมูลค่า หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ายังระบุว่ามีธุรกิจร้านอาหารที่จดทะเบียนเลิกกิจการในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือมกราถึงมิถุนาจำนวน หกพันสองร้อยสี่สิบสี่ ราย ในจำนวนนี้เป็นธุรกิจภัตตาคารร้านอาหาร สองร้อยเจ็ดสิบหก ราย ส่งผลให้ธุรกิจร้านอาหารนั้นกลายเป็นธุรกิจที่มีสถิติการปิดกิจการติดอันดับ หนึ่งในสาม กลุ่มอุตสาหกรรมที่คนไทยเลิกกิจการมากที่สุด ดูตัวเลขด้านยอดขายก็ยิ่งช้ำหนักนะครับ เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเป็นปีที่ทรุดต่ำสุดในรอบ สาม ปี ภาพรวมรายได้ยอดขายเฉลี่ยลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน โดยร้านอาหารไทยบางแห่งรายได้ต่อเดือนลดลงจาก ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้น รวมถึงอัตราการปิดกิจการภายใน หนึ่ง ปีนั้นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการอยู่รอดโดยเฉลี่ยเพียง เจ็ดถึงแปด เดือนเท่านั้น มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่รอดได้ในระยะยาว เสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการร้านอาหารส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแค่ประคองตัวให้รอดมีเงินจ่ายพนักงานก็แทบแย่ สมัยนี้แค่อร่อยอย่างเดียวไม่พอนะครับ สายป่านต้องยาวด้วย เพราะต้องสู้ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ยุคทองของร้านอาหารไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หกสิบสอง นั้นถือเป็นยุคทองของร้านอาหารอย่างแท้จริง ในช่วงเวลานั้นมีตัวเลขที่ซ้อนถึงการเติบโตได้อย่างชัดเจน
มูลค่าตลาดร้านอาหารและเครื่องดื่มเติบโตเฉลี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จาก สามแสนหกหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สู่ สี่แสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็น สามสิบเก้าล้านแปดแสนคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนผู้ประกอบการเพิ่มจาก สามแสนรายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มเป็นกว่า สี่แสนรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อัตราการปิดกิจการภายใน หนึ่ง ปี เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ร้านอาหารสามารถคืนทุนได้ภายใน หกถึงสิบสอง เดือน โดยเฉพาะร้านในย่านท่องเที่ยว เช่น เยาวราช หรือถนนข้าวสาร ต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มขึ้นเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมถึงค่าแรงขั้นต่ำอยู่ในระดับที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จัดการได้คือ สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ บาทต่อวัน คนไทยนิยมกินนอกบ้าน โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในเมือง รับประทานอาหารนอกบ้าน สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์
วิกฤตร้านอาหาร สองพันหกสิบแปด ตัวเลขสวนทางกับยุคทอง มีแต่ปัจจัยลบรอบด้าน จากปัจจัยเสริมในยุคทองของร้านอาหารเหล่านี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในปี สองพันหกสิบแปด ปัจจัยเหล่านี้ได้กลายมาเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ร้านอาหารนั้นรอดน้อย ทยอยเจ๊งกันทั่วหน้า
ราคาวัตถุดิบเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะวัตถุดิบนำเข้า คิดเป็นสัดส่วนต้นทุน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหาร ค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับขึ้นเป็น สี่ร้อยถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวันในบางพื้นที่ เพิ่มต้นทุนราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าไฟฟ้าและน้ำเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การแข่งขันสูง โดยเฉพาะร้านอาหารเปิดใหม่กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดตัวภายใน สาม ปีแรก คนไทยลดการกินนอกบ้านลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หันไปทำอาหารเอง หรือเลือกร้านอาหารราคาถูกคุ้มค่าแทน ราคาค่าเช่าพื้นที่เพิ่มสูง ยิ่งทำเลดี ราคายิ่งแพง บางแห่งค่าเช่าร้านมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ทำไปก็ไม่มีกำไร
Delivery ที่ดูเหมือนทางรอดกลายเป็นกับดักที่ร้านอาหารนั้นไม่กล้าออกจากแพลตฟอร์ม คิดเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มนั้นกินกำไรเกินควร ส่งผลให้ร้านอาหารบางแห่งต้องแห่ลดต้นทุนทางอ้อม ซึ่งถ้าเทียบกับยุคทองที่ Delivery นั้นยังไม่แพร่หลายคิดเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเท่านั้น โดยสมัยก่อนร้านอาหารนั้นพึ่งพาลูกค้า Walk-in และนักท่องเที่ยวเป็นหลัก ผสมผสานกับค่าครองชีพของคนไทยที่เพิ่มสูงมากใช้จ่ายใดๆก็ต้องระวัง แม้แต่กลุ่มลูกค้าระดับกลางบนที่เคยมีกำลังซื้อมาก ในตอนนี้ก็จับจ่ายน้อยลง ยอดบิลต่อหัวหรือ spending per head มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ พฤติกรรมผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมองถึงความคุ้มค่ามากขึ้น ซึ่งไม่ได้หมายถึงราคาถูกนะครับ แต่ต้องได้รับการบริการที่ดี ร้านต้องสะอาด และรสชาติต้องอร่อย โดยเหตุนี้การแข่งขันในธุรกิจร้านอาหารเจ้าของร้านจึงต้องรู้มากเข้าใจมากและละเอียดมากเป็นพิเศษ ปี สองพันหกสิบแปด เศรษฐกิจทรุด ร้านอาหารปิดตัวถาวรเพียบ เหตุผลหลักที่ทำให้ร้านอาหารนั้นไปไม่รอดก็คือยอดขายที่ตกฮวบฮาบลดลงกว่า สี่สิบ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางร้านยอดตกมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่เป็นผลพวงจากปัจจัยด้านลบต่างๆ ซึ่งถ้าหากติดตามข่าวสารก็จะพบว่ามีร้านต้องปิดสาขาหรือเลิกกิจการอย่างถาวร ทั้งหมดมากกว่า สิบสี่ แห่งในช่วงครึ่งปีแรกได้แก่
เฮงหอยทอดชาวเลประกาศปิดสาขาไอคอนสยาม ร้านคาโกโนยะประกาศปิดสองสาขา ไอศครีมทิพรสประกาศปิดสาขาเดอะมอลล์งามวงวาน ร้านอาหารริมผาลาพีนประกาศปิดกิจการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน แพนด้าซุกี้เรสตอรองประกาศปิดกิจการเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน รสนิยมนมสดมาม่าหม้อไฟคลองหกประกาศปิดกิจการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ข้าวมันไก่เจ๊โบ ร้านดังย่านบรรทัดทองที่ประกาศปิดสาขาหลังดำเนินกิจการมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ครัวคุณต้อ ร้านอาหารปักชื่อดัง ประกาศปิดกิจการถาวร ซูจิริ ร้านชาเขียวต้นตำรับจากญี่ปุ่นประกาศปิดทุกสาขาในไทย อาม่งหมาล่า ปิดสาขาเยาวราช เพราะสู้ค่าเช่าไม่ไหว
แต่มีข้อสังเกตที่น่าสนใจครับว่าร้านอาหารที่เปิดในห้างนั้นจะมีโอกาสรอดมากกว่าร้านอาหารนอกห้างถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และถึงแม้ยอดขายหน้าร้านภาพรวมอาจลดลงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่ก็สวนทางกับยอดขายจาก Delivery ที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนว่าการปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคอาจเป็นตัวช่วยให้ร้านอาหารอยู่รอดได้มากขึ้น ร้านอาหารในตึกแถวอาคารพาณิชย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปิดตัวภายในปีแรก เมื่อก่อนร้านอาหารในตึกแถว หนึ่งถึงสอง คูหานั้นมีให้เห็นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ถึงกับอวสานนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าจำนวนที่มีอยู่นั้นหายไปมาก ในบางพื้นที่ติดป้ายให้เช่าเซ้งร้าน แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการแบกรับต้นทุนไม่ไหวไปต่อไม่ได้ โดยเฉพาะหากเราดูตัวเลขข้อมูลเชิงลึกแล้วยิ่งตกใจ เมื่อพบว่าร้านอาหารตึกแถวในไทยมีจำนวนกว่า สามแสน รายนั้นคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ประกอบการร้านอาหารทั้งหมดกว่า เจ็ดแสน ราย โดยส่วนใหญ่เป็น เอส เอ็ม อี ที่เน้นอาหารไทยพื้นบ้านข้าวแกง อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว หรือเมนูราคาย่อมเยา ราคา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อจาน อัตราการอยู่รอดของร้านอาหารตึกแถวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอัตราการปิดตัวจึงสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีแรก เนื่องจากขาดฐานลูกค้าประจำและการพึ่งพา traffic ธรรมชาติเป็นหลัก ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่าร้านอาหารในตึกพาณิชย์ครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนปิดกิจการไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบหก ราย เพิ่ม สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และร้านตึกแถวเหล่านี้บางทีก็ไม่ได้จดทะเบียนเลิกอย่างเป็นทางการ ทำให้ตัวเลขจริงอาจสูงกว่าที่เก็บรวบรวมก็ได้ เหตุผลของการปิดตัวร้านอาหารในตึกแถวเหล่านี้หลักๆคือรายได้เฉลี่ยที่ลดลงอย่างรุนแรง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน บางร้านจากเดิมขายได้ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อวัน เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ยังไม่ได้หักต้นทุนในส่วนอื่น กำไรสุทธิแท้จริงเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ พอคิดจะหันไปใช้บริการ Delivery เพื่อเพิ่มยอดขายก็ต้องยอมแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางร้านจึงต้องลดเมนูลง ปรับเปลี่ยนเมนูใหม่ บริหารวัตถุดิบใหม่ ขายอาหารในราคาประหยัดเพื่อรักษากระแสเงินสดเอาไว้ ใครที่พอจะประคับประคองก็อยู่รอดต่อไป ใครทนไม่ไหวก็ต้องปิดตัวเลิกกิจการในที่สุด ธุรกิจร้านอาหารวิกฤตกบต้มรุนแรงและยืดเยื้อถึงปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สภาพของธุรกิจร้านอาหารในทุกวันนี้เปรียบได้กับกบต้มนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เปรียบเทียบสถานการณ์ที่บุคคลหรือองค์กรนั้นค่อยๆเผชิญปัญหาหรือความท้าทายที่รุนแรงขึ้นอย่างช้าๆ โดยไม่ตระหนักถึงอันตรายจนท้ายที่สุดอาจสายเกินไป ก็คล้ายกับกบที่ถูกใส่ในหม้อต้ม และค่อยๆถูกต้มโดยเพิ่มอุณหภูมิทีละน้อยทีละน้อย จนมันไม่รู้ตัวว่ากำลังจะตาย ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าวิกฤตนี้อาจยืดเยื้อ สาม ปี หากเศรษฐกิจไม่ฟื้นและต้นทุนไม่ลดลง ร้านอาหารจะเข้าสู่ Reset Phase ที่ผู้รอดคือผู้ที่มีกระแสเงินสดหรือ Cash Flow ที่แข็งแกร่ง เช่นร้านสตรีทฟู้ดหรือ คิว เอส อาร์ ที่ราคาย่อมเยา โดยหากวิเคราะห์ลึกลงไปในรายละเอียดลักษณะของวิกฤตกบต้มในร้านอาหารคือ หนึ่ง ปัญหาเดิมค่อยๆซ้ำเติมผู้ประกอบการแบบสะสมไปเรื่อยๆ ต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าสูงขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายลดลง สิบสี่ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ประกอบการหลายรายยังคงดำเนินธุรกิจแบบเดิมโดยหวังว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้น สอง การปรับตัวช้าไม่ตระหนักถึงความรุนแรง ธุรกิจร้านอาหารบางส่วนนั้นขาดเครื่องมือหรือเงินทุนในการปรับตัวนะครับ เช่น ไม่สามารถลงทุนในเทคโนโลยีหรือปรับเปลี่ยนตัวเองให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ แถมผู้ประกอบการบางรายนั้นยังมองว่าการลดลงของลูกค้า เช่นจาก ห้าร้อยถึงหกร้อย คนต่อวันเหลือ สองร้อยถึงสามร้อย คนต่อวันนั้นเป็นเรื่องปกติตามฤดูกาล โดยไม่เห็นถึงสัญญาณการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคในระยะยาว โดยเฉพาะผู้บริโภคที่หันไปทำอาหารกินเอง แทนการออกไปทานนอกบ้าน หรือเน้นเลือกอาหารราคาถูก โดยลักษณะของการเปลี่ยนแปลงรอบด้านอย่างช้าๆ จึงเรียกว่าเป็นวิกฤตกบต้ม เมื่อถึงจุดอิ่มตัวคือกำไรติดลบต่อเนื่องและเงินทุนหมุนเวียนหมด ร้านอาหารจึงต้องปิดตัวลงไปโดยปริยาย ทางรอดธุรกิจร้านอาหารต้องปรับตัวไม่ใช่รอให้ฟื้น
การปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคอาจเป็นตัวช่วยให้ร้านอาหารอยู่รอดได้มากขึ้น ซึ่งมีข้อมูลน่าสนใจที่ระบุให้เห็นชัดว่าลูกค้าส่วนใหญ่ใช้แอปพลิเคชันค้นหาอะไรบ้าง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หาโปรโมชั่นค่าอาหาร ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดค่าส่ง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นเซตเมนู ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ flash sale
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายวิธีนะครับที่จะแนะนำว่านำไปปรับใช้ได้ หนึ่ง หาเมนู signature ให้ได้ ปรับราคาให้เหมาะสม หัวใจสำคัญของร้านอาหารที่ขายดีและมีกำไรไม่ได้อยู่ที่เมนูเยอะ แต่คือการมีเมนูชูโรง signature เมนูที่ลูกค้าจดจำได้ และให้ผลตอบแทนสูงสุดต่อจาน แนวคิดก็คือเลือกขายในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด เมนูที่ร้านอื่นทำไม่ได้ หรือทำได้ไม่อร่อยเท่าเรา ดังนั้นการเลือกเมนู signature ที่ขายดีและให้กำไรสูง ถือเป็นจุดคุ้มทุนของร้านอาหารยุคนี้นะครับ ร้านที่เข้าใจหลักการนี้จะสามารถทำเงินได้มากขึ้นจากของเดิมที่มีอยู่ ไม่ใช่จากการเพิ่มต้นทุนหรือพนักงาน แต่จากกลยุทธ์ที่เลือกขายของที่ถูกจริตลูกค้า และให้กำไรสูงสุด สอง ลดต้นทุนวัตถุดิบโดยไม่ลดคุณภาพ เจรจากับซัพพลายเออร์เพื่อขอส่วนลดเมื่อซื้อจำนวนมากนะครับ เช่น ลดต้นทุนผักจาก ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เป็น สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หรือการควบคุมปริมาณการใช้ portion control เช่น กำหนดให้ใช้กุ้ง ห้า ตัวต่อจานแทน หก ตัว ยกตัวอย่างร้านอาหารลดต้นทุนวัตถุดิบจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากร้านมียอดขาย หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนจะประหยัดได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน หรือ หกแสน บาทต่อปีเลยทีเดียว ผลลัพธ์คือลดต้นทุนได้ สี่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่ร้านอาหารระดับมืออาชีพนั้นไม่หยุดอยู่แค่การขายดี แต่ให้ความสำคัญกับการจัดการต้นทุนอย่างมีระบบ เพราะทุกบาทที่ประหยัดได้คือกำไรที่เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม สาม บริหารของเสีย Waste Management ให้เป็นศูนย์ ในร้านอาหารของเสียหรือวัตถุดิบที่ใช้ไม่หมดคือกำไรที่รั่วไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะแม้เพียงเศษเล็กน้อยนะครับ เช่น ผักเหลือ เนื้อเสีย หรือของหมดอายุ ก็สะสมเป็นต้นทุนที่หายไปหลายหมื่นบาทต่อเดือน หัวใจคือเปลี่ยนของเสียให้เป็นศูนย์ Zero Waste Management ผ่านการจัดการอย่างมีระบบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยมีแนวทางปฏิบัติที่ได้ผลจริง วางแผนสั่งของตามยอดขายจริง Demand Forecasting ใช้ข้อมูลยอดขายย้อนหลังเพื่อคำนวณปริมาณวัตถุดิบให้พอดีกับรอบการขาย เช่น สั่งของสดทุก สองถึงสาม วันแทนการสั่งสัปดาห์ละครั้ง จัดเก็บวัตถุดิบอย่างถูกวิธี FIFO First in First out ใช้ของเก่าก่อนของใหม่เสมอ ป้องกันการหมดอายุและเสียหาย นำของเหลือมาเพิ่มมูลค่า Upcycling Food เช่น นำไก่ต้มที่เหลือจากทำสุกี้มาทำเมนูใหม่อย่างข้าวผัดไก่หรือเกี๊ยวไก่ต้มสับขายในราคาพิเศษ บันทึกของเสียทุกวัน Waste Log เขียนรายการของเสียลงสมุดหรือระบบออนไลน์ เพื่อดูว่าวัตถุดิบชนิดไหนเสียบ่อยและปรับสูตรหรือการสั่งซื้อให้เหมาะสม เช่น ร้านอาหารที่สามารถลดของเสียจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ในกรณียอดขายเดือนละ หนึ่งล้านบาท จะประหยัดได้ทันที สามหมื่น บาทต่อเดือน หรือกว่า สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี ซึ่งเทียบเท่ากับกำไรที่เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องขายเพิ่มแม้แต่จานเดียว สี่ ดูตัวเลขสถิติ โดยใช้เครื่องมือ ซี อาร์ เอ็ม มาจับสัญญาณการขาย วิเคราะห์ยอดขายได้ พยากรณ์ยอดขายเป็น ซี อาร์ เอ็ม ที่ดีมีประสิทธิภาพนั้นจะช่วยเพิ่มรายได้เฉลี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และลดต้นทุนการหาลูกค้าใหม่ได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมถึงช่วยให้เข้าถึงข้อมูลลูกค้าตั้งแต่ชื่อเบอร์โทร ไปจนถึงพฤติกรรมการซื้อ ความถี่ ความชอบ และประวัติการติดต่อ มีข้อมูลระบุว่าธุรกิจที่วิเคราะห์ข้อมูลทุกเดือนจะเพิ่มรายได้เฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นอกจากนี้ถ้าเจ้าของธุรกิจอบรมให้ทีมรู้วิธีใช้ ซี อาร์ เอ็ม จะทำให้ธุรกิจนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับที่นำมาใช้ผนวกรวมกันได้ เช่น กลยุทธ์การตลาดสร้างแคมเปญโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้า การเพิ่มยอดขายผ่าน Upselling และ Cross-selling มีโอกาสทำให้ประสิทธิภาพของกำไรในภาพรวมสูงขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับไอเดียและการบริหารจัดการ อย่างไรก็ตามการสร้างการเติบโตของยอดขายร้านอาหารในแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันไปนะครับ อย่างร้านอาหารประเภท Quick Service Restaurant หรือ คิว เอส อาร์ อาจจะไม่ได้มองที่การเพิ่มยอดขายต่อบิลให้มากขึ้น แต่จะมองถึงการเพิ่มโอกาสหรือการเพิ่ม occasion ในการใช้บริการของลูกค้าให้มีความถี่มากขึ้นจากเดิม ท้ายที่สุดในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำไม่ได้มีเพียงธุรกิจร้านอาหารเท่านั้นนะครับที่ได้รับผลกระทบการลงทุนในแทบทุกภาคส่วนเผชิญแรงสั่นสะเทือนเช่นกัน อุตสาหกรรมร้านอาหารไทยในปี สองพันห้าร้อยหก 2568 อาจไม่ใช่อวสานอย่างที่หลายคนกลัว แต่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของผู้ประกอบการ ว่าใครจะสามารถปรับตัวทันต่อเทรนด์ใหม่ๆ และใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างแท้จริง หลังจากนี้ในปีหน้าคงเป็นอีกปีที่น่าจับตาว่าอะไรจะมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาคึกคักสดใสได้อีกครั้ง แต่ในวันที่หวังพึ่งใครไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือพึ่งตัวเอง เพราะในโลกธุรกิจยุคนี้ คนที่ปรับตัวไว คิดได้เร็ว และบริหารเป็นเท่านั้นที่จะอยู่รอด แล้วเพื่อนๆพี่ๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับตลาดร้านอาหารบ้านเราบ้าง การทำธุรกิจร้านอาหารในทุกวันนี้ยากหรือง่าย ร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด